สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิรภัสสร วงศรเลขที่ สามสิบสอง ชั้นม ห้าทับสองนะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เป็นโรคระบบทางเดินหายใจ ที่เกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี สอง โดยเริ่มระบาดครั้งแรกในปลายปี สองพันสิบเก้า และแพร่กระจายไปทั่วโลก หนึ่ง สาเหตุของโรคนะคะ โรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อว่า เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี สอง ซึ่งเป็นไวรัสในตระกูลเดียวกับ เอส เอ อาร์ เอส และ เอ็ม อี อาร์ เอส โดยมีสาเหตุหลักที่ทำให้ติดเชื้อได้ดังนี้ การแพร่กระจายผ่านละอองฝอย ละอองฝอยขนาดเล็กจากการไอ จาม หรือพูด สามารถเข้าสู่ร่างกายทางปาก จมูก และตา การสัมผัสพื้นผิวที่ปนเปื้อนเชื้อ เมื่อมือสัมผัสพื้นผิวที่มีไวรัสและนำมาสัมผัสปาก จมูก หรือดวงตา อาจทำให้ติดเชื้อได้ การแพร่กระจายในอากาศ ในบางกรณีเช่น พื้นที่ปิดที่มีการระบายอากาศไม่ดี อาจเกิดการแพร่กระจายผ่านละอองลอย การแพร่เชื้อจากคนสู่คน ส่วนใหญ่มักเกิดจากการใกล้ชิดกับผู้ที่ติดเชื้อ โดยเฉพาะในครอบครัวหรือสถานที่ทำงาน สอง อาการของโรค อาการของโควิด สิบเก้า มีความหลากหลายตั้งแต่ไม่มีอาการอะไรเลย ไปจนถึงอาการรุนแรง โดยสามารถแบ่งเป็นกลุ่มหลักๆได้ดังนี้ อาการทั่วไปมักพบในผู้ป่วยส่วนใหญ่ มีไข้สูง สามสิบแปด องศาขึ้นไป ไอแห้งหรือไอมีเสมหะ เจ็บคอ เหนื่อยล้า อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามร่างกาย อาการทางเดินหายใจ หายใจลำบาก หายใจติดขัด แน่นหน้าอก จมูกไม่ได้กลิ่น หรือลิ้นไม่รับรส อาการอื่นๆที่อาจพบได้ ปวดศีรษะ หนาวสั่น คลื่นไส้อาเจียน ท้องเสีย อาการรุนแรง ควรพบแพทย์ทันทีคือ หายใจลำบากมาก ปอดอักเสบ ความดันโลหิตต่ำ ระดับออกซิเจนในเลือดต่ำ สับสน มึนงง หรือหมดสติ สาม วิธีรักษา ปัจจุบันยังไม่มีวิธีรักษาโควิด สิบเก้า ให้หายขาดโดยตรง แต่มีแนวรักษาตามอาการและป้องกันภาวะแทรกซ้อน การรักษาตามอาการ กรณีอาการเล็กน้อย พักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำมาก ๆ และใช้ยาลดไข้ เช่น พาราเซตามอล กรณีอาการปานกลางถึงรุนแรง อาจต้องได้รับยาต้านไวรัส ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ กรณีรุนแรง อาจต้องเข้ารักษาในห้อง ไอ ซี ยู ใช้เครื่องช่วยหายใจและได้รับยาสเตียรอยด์หรือยาต้านการอักเสบ การรักษาแบบภูมิคุ้มกันบำบัด สำหรับผู้ป่วยบางรายอาจได้รับพลาสมาจากผู้ที่หายป่วยหรือยาต้านไวรัสชนิดโมโนโคลนอลแอนติบอดี สี่ วิธีป้องกัน การป้องกันส่วนบุคคล ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้ครบตามกำหนด สวมหน้ากากอนามัยโดยเฉพาะในที่สาธารณะ ล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่และน้ำหรือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รักษาระยะห่างอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดและพื้นที่ที่ปิดที่มีการระบายอากาศไม่ดี หลีกเลี่ยงการสัมผัสหน้าตา จมูก และปากโดยใช้โดยที่ไม่ล้างมือ การป้องกันในที่ทำงานหรือบ้าน ทำความสะอาดพื้นที่ผิวที่มีการสัมผัสบ่อยๆ เช่น มือจับประตูโต๊ะ โทรศัพท์มือถือ ระบายอากาศในอาคารโดยเปิดหน้าต่างหรือใช้เครื่องกรองอากาศ การป้องกันระดับชุมชน ติดตามข่าวสารจากหน่วยงานสาธารณสุข กักตัวที่มีกักตัวเมื่อมีอาการหรือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย เข้ารับการตรวจหาเชื้อ พี ซี อาร์ หรือ เอ ที เค หากมีอาการหรือสงสัยว่าติดเชื้อ สรุป โควิด สิบเก้า เป็นโรคติดเชื้อทางเดินหายใจที่มีสาเหตุจากไวรัส เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี สอง โดยการแพร่กระจายผ่านละอองฝอย อาการมีตั้งแต่เล็กน้อยถึงรุนแรง วิธีรักษาขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการ และป้องกันที่ดีที่สุดคือการฉีดวัคซีน สวมหน้ากากอนามัย และรักษาสุขอนามัยของส่วนบุคคล ขอบคุณค่ะ